ชายเขาก็มือ กระเทยมันยังเนื้อ คึมขึง นี่ถ้าเป้ามึงแตก
เฮ้ย ทำไม
มันออกมาแหวกหน้าต่าง
ทำไม
หมอปี รุกตัง แข่งปืน
มากมาแล้วไหนคะ
มึงไม่ต้องไปไหนเลย
กูจะไป
ถ้ามึงไปมึงโดน กูเก็บรางวัลก่อน
เงื้อมันขอถอยครับอย่าเสือกเนื้อมาตามตักเตือน
กูเป็นพี่มึง ต้องเตือนได้ดิ
สกุลมันเหลือคือขี้เลือนและอย่าเสือกมาเตือนนะไอ้ตึง
มึงอย่าผลักกูแรงดิกูหลง
ทำไม
อย่าดิ
หลักไม่ดีเลยไงมึงอะฮะ
มึงเบี้ยวกูไปงานแล้วนะ
ก็ขี่กาเล่นอะแม่ว่าเล่นเล่นแม่กูนั่งรถเบนซ์สบาย
แหมแหมแหม ยังไง
ส่วนมึงละอีงัง
เออ
ขี่หลังควายอย่าอวดลวดเลยทะลึง
ยังไงหรือ
กูกินกุ้งลอยอะแม่ว่าหอยหลอดบอกกูกินกุ้งลอยอะแม่ว่าหอยหลอด
แม่ดูมัน ยังไง
อย่างมึงนะแค่ยอดตำลึง
ฮะ
สันดาน
ช้าง
เรียกกูมาเดี๋ยวนี้
โธ่ อีน้องถอย ร้อยงาน หน้าเทียง
ทำไม
พี่สอนขึ้นเสียงในสัตว์
อ้าว
ด่าแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์เดช นี่หานางเอกพีรยามาด่าอีสัตว์เหรอฮะแล้วออกนี่ออกอะไรไลฟ์สด
เออกูบอกว่าอีสมบัติมึงเนี่ยถามไอ้ชาติเพื่อนกูเนี่ยไอ้ชาติกูบอกว่าอะไรสมบัติใช่ไหม
ไหน ตาชาติแกพูดดิเขาบอกว่าอะไร
มึงมึงบอกเลยกูด่าว่าอะไรมึงเงี้ย
เดี๋ยวพูดไม่ดีลงไปจูบเลย
กูบอกว่าสมบัติใช่ไหมหูมึงไม่ดี
หูกูดีๆมึงก็พูดไม่ดี
น้องถอย ร้อยนาที
ทำไม
พี่สอนขึ้นเสียง ในสมบัติ
เออ กูเก่งเลย
มาทำจาจัด ทำแรดจัด
ทำไม
เดินตูดสะบัด หน้าบึง
เรื่องของกู
บ้านช่องไม่ปัด ชอบปัดนอตะแปง
ทำไมกูสวยอ่ะ
หมอข้าวหมอแกง ก็ไม่ไกล เสื้อผ้ารายโหนแม่ทนซักให้ เยี่ยวรถหมกไว้เหม็นถึง
เดี๋ยว มึงจะพูดทำไมนะฮะ
เอากูจะประจานเขา
มึงจะมาจานทำไมมึงเห็นไหมว่าไลฟ์สดเนี่ย
เออกูจะไล่ไปทั่วประเทศเลยกูจะให้รู้ว่า
แล้วเนี่ยกูเนี่ย
ว่ามุกพิรยาเนี่ยนางเอกดังเนี่ยเสื้อผ้าไม่ค่อยซัก
ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวมึงไลฟ์สดเนี่ยแล้วถ้าลิเกคนอื่นเห็นกูเนี่ยว่ากูไปซักนู่นซักนี่ไม่หากูทำยังไงนะฮะ
อ้าวมึงต้องแก้ตัวเขาเอง
ฮะ มึงรู้ไหมงานกูไปกี่คืนถ้าเกิดเขาเคยกูบ่อยกูเอาอะไรกิน
เอ้ยแต่จริงนะเว้ย สวยนะเว้ยแต่เสื้อผ้าไม่ซักอ่ะกูได้กินเนี่ยไอชาติไม่เชื่องมาดม
แม่ มาตาชาติมาดมเลย
บอกหมอ บอกหมอ ตื่นนอนนกก็ไม่ เสื้อผ้าไม่เคยสนใจหยิบจับ
เรื่องของกู
ป่าเชียกป่าชื้นผ้าอื่นผ้าอับ
แน่
ไม่ตากแล้วก็ไม่พา แล้วก็ไม่พึง
ก็เรื่องของกู สันดานว่ากูจังเลย อะไรเดินวนกูทำไมเนี่ยฮะ มึงทำไมมึงเดินวนทำไม
มึงจะขี่ การเรน หรือเล่นเล่นหรือจะขี่ รถเบนซ์ บาบอ ถ้ารถชนมึงตาย มึงจะได้ขี่ต่อ คงจะ รถปอเต็กตึง
ปากดี
เขารอกมึงเล่น ถ้ารถเบนซ์เขาไม่ให้
ทำไม
รถอีแตน มันก็ไม่ เอามึง
ปากดีนะมึง
มึงไม่ต้องไปเลยวันนี้
โอ้ไม่ไป
ถ้ามึงไปกูตีมึง
ช่วยด้วย
อะไรจะเกิดขึ้นติดตามชมครับ จากในท้องเรื่องค่า น้ำนม จะหนีไปไหน บทบาทการแสดงของ นางเอกคุณภาพด้านหน้าเวทีหนึ่งท่านครับรจนาหน้าหวาน รับบทบาทการแสดงไปแล้วติดตามชม
นี่คือรจนาน่ารัก นางเอกดังจากจังหวัดอ่างทอง
โอ้ เจ้าสาง
มึงจะไปไหนเฮ้ย โอ้โหชิบหายรอแล้วเบิร์อีกครั้ง
อ้าว
ชิบหายแม่ชักไปแล้ว
แกดูแม่สินะตายหาไปแล้วมั้ง
มึงดูชิบหายมึงหลบกูทำไม
โอ้ แกนี่เนาะจะให้ลำกองยาวอยู่เรื่อยเลย
ใคร
อีกครั้ง
แม่
ใครบวชนาค
แม่จ๋า
เดี๋ยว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 
ค้าง
อีหนู ไอ้ไอ้ไอ้บ้านเราเนี่ยนะที่มันพังเนี่ยนะ
ทำไมแม่
แม่ก็เพิ่งให้ไอ้คลามนะมันซ่อมคืน
ไปไปแม่ไปเอาตังค์ไปเอาตังค์
อุ้ยตายแล้วมาแล้ว
ตาไม่ไวเลย
เออว่ะ หายดูดิ ไปเล่นมางานที่แล้วบันเดาดุงไปแล้วมึง
ขอบคุณค่ะขอให้พี่ร่ำรวยสวยๆนะคะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ โอ้ย กู ปีนี้หนักตูดข้างละสิบโล
แม่ว่าใคร
ไอ้ เดี๋ยวก่อน
เนี่ยมึงรู้ไหมเนี่ย
บ้านเนี่ยกูเพิ่งซ่อมมาใช่เหรอไอ้คราม
อะไรยายคอย
อ้าวแล้วอะไรมันล่วงใส่หัวกูวะฮะ
เอ้าเขาจะไปรู้ไงเราแกดูดิอะไรมันล่วงใส่หัวแกก็นึกเอา
มันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีอะไรล่วงใส่หัวกูนอกจากคนเนี่ยมันแกล้งตีหัวกูใครวะที่มันตีหัวกูเห็นไหม
เอ้าแกก็ดูดิถ้าคนตีหัวแกเนี่ยมันต้องมีหลักฐาน
เออ
แกต้องดูหลักฐาน
เออไอคนที่มันตีหัวกูเนี่ยมันต้องมีหลักฐานอยู่ในมือ
ถูก
มึงมีไหม
ไม่มี
อ่ะอีหนูมีไหมลูก อ้าว สองคนนี่ไม่มีแล้วอะไรว้า
สมหน้า
ตึงโป๊ะ
ตึงโป๊ะ
แม่
ว่าไงลูก
หนูตายแล้วแม่มานี่
เออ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 
แหม กู กู
แม่
กูมันมันมันไส้
เอ้ยไอ้ครับอะไร
อะไรอะไรแก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงมึงทำอะไรมึงมึงมึงกล้านี่ต่อหน้า
แม่จ๋าแม่ไม่ต้องไปสนใจมันเอาเดี๋ยวล้มแม่มานี่
แกนี่
ว่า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 
แม่นั่งก่อนแม่
เออเออเออ
หนูไม่ยอมนะแม่นะ
เออว่าไงลูก
โอ้โห
แม่ตอนที่หนูจะ
แกดู
อยู่ในห้องนะแม่
แกดูมัน
เออเออ
พี่ไอ้ขามาแม่นะมัน
เออเออ
โอ้โห
ไปที่ห้องหนูใช่ไหมแม่
โอ้โห
เออ
มันจะให้หนูทำอย่างงู้นทำอย่างนี้หนูทำไม่ได้แล้วแม่
พอกันพอกัน
เออมันทำ
แม่เข้าใจหนูใช่ไหม
เออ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 
ถ้าหนูทำแม่คิด
เอ้ย โอ้โหแค่นี้อย่าคอย
อะไร
แกนี่เป็นไปกับมัน
อ้าวก็ลูกกูเนี่ยลูกกูฟ้องเห็นไหมฮะมึงเนี่ยทำอะไรน้องมามึงไม่อายชาวบ้านชาวช่องเขามั่งหรือไงครับ
เนี่ยแกรู้ไหมว่าชาวบ้านเนี่ยเขาลือกันไปทั่วหมด
หรืออะไร
ว่าแกรักค้างจนออกนอกลู่นอกทางรักจนเสียคน
อ้าวไอ้ครับ นี่มึงเอาสมองส่วนไหนมาคิดฮะ
ทำไมมันยังไง
จะบอกว่าโง่ไงแม่
เออนี่น้องเนี่ยเป็นผู้หญิงมึงน่ะน่าจะภูมิใจนะมีน้องเนี่ยเพียงคนเดียวแล้วรูปร่างเนี่ยก็ออกจะสะจะ
ใช่
โอ้โห
สวยมึงเนี่ยนะยังด่าเช้าด่าเย็นเนี่ยมึงเนี่ยไม่อายชาวบ้านเขามั่งหรือไงฮะ
ยังไง ข้าสอนมันข้าอยากให้มันได้ดีแต่แกก็ให้ท้ายมันสักวันเนื้อน้ำตาแกจะเช็ดทุกเข่าอย่างค้าง
ไอ้ครามแม่กูแม่มึงนะเนี่ยกูไม่ใช่
ยังไง
แม่
เพื่อนเล่นมึงนะ
แม่เดี๋ยวแม่
ข้าเข้าใจ
ว่าว่า
มันว่าแม่เอาว่าแม่เอาเลยแม่ดูสิเนี่ยมือไม้
เออเออลูก
แหม
พังหมดแล้ว
เออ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 ไอ้ครับ
แม่
มึงพยายามอย่าเข้าข้างหลังกูบ่อยนะ กูเป็นม่ายมาหลายปีแล้วนะมึง
เออกูจ้องอยู่
แม่ ฉันทนมาหลายครั้งแล้วนะแม่นะ
ว่าไงลูกว่าไง
แม่ก็รู้ใช่ไหมอ่ะ
เออ
ฉันทุกวันเนี่ยตื่นเช้ามาแหกขี้ตามา
เออ
จะต้องมาทะเลาะกับมัน
เออเออ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรอ่ะเรื่องทำงานบ้านทำโน่นทำนี่ทำนั่นทำเล็ทำอีก
เออ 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 เออโอ้ใจเย็นๆลูกใจเย็น
แก
แม่
ๆเออ
ฉันเบื่อ
เออ
เอางี้กันนะแม่นะ
เอาเอาไงลูก
ฉันมีทางเลือกให้แม่
เออ
อย่ามึงอย่าเป็นเป็นพี่มึงนะมึงจะพูดอะไร
อะไร พี่ไม่ใช่พ่อกูนี่
ดูมันดูมันดูมัน
เออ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 
แม่ฉันมีทางเลือกให้แม่
เออ
ถ้าบ้านนี้นะ
อืม
มีฉัน ก็ไม่มีไอ้ค้ามแต่ถ้าบ้านหลังนี้มีไอ้ค้าม ต้องไม่มีฉันอีน้ำค้าง
โอ้
แม่นะมันฉันจะไปเดี๋ยวนี้ไปเดี๋ยวนี้ไป
โอ้
โอ้โหแกเนาะ
เดี๋ยวนี้เลย
หนู
ถอย
อย่าไปเลยนะลูกนะ
ดูดู ดูแม่ค่ะ
แม่เลือกใคร
อย่าไปลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนี้ลูกนะเดี๋ยวแม่จัดการให้นะลูกนะใจเย็นนะลูกนะ
ไปจัดการเร็วๆเลย
เออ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 ไอ้ครับ
ไล่ออกจากคณะไปเลย
อะไรแม่
มึงได้ยินที่น้องพูดไหม
ข้าได้ยินสองรูหูเลยเนี่ย
มึงสร้างความเจ็บช้ำน้ำใจให้น้องทุกวันเนี่ยมึงด่ามันทั้งๆที่มันก็โตแล้วมันน่ะอายชาวบ้านชาวช่องเขาจนมันยื่นคำขาดมึงฟังแม่นะลูกนะ
ยังไง
ชีวิตแม่น่ะ ขาดน้ำค้างมันไม่ได้หรอกลูกแต่มึงเป็นผู้ชายมึงเข้มแข็งกว่าน้องเพราะฉะนั้นอย่าหาว่าแม่อย่างนั้นอย่างนี้เลย
แม่ แม่คอย
โน่นประตูบ้านกูออกจากบ้านกูไป
แม่คอย
ไป
แม่คอย
สิ้นเสียงคำสุดท้าย
ดีมาก
อะไรจะเกิดขึ้นติดตาม
ดาน
แม่คอย
ชมครับ
ไปเลยไป
แม่คอย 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 แกเชื่ออีกครั้ง แม่คอย
รับชมรับฟังครับมิตรรักที่เคารพกราบขอบพระคุณอย่างสูงสำหรับคณะเจ้าภาพ ที่ติดต่อผลงานการแสดง
แกไม่ฟังข้าเลย แกเชื่อมัน โลกหนอ โลก โชคชะตา เราเกิดมา ชะตาหมุน วนเดี๋ยวชั่ว เดี๋ยวดีเดี๋ยวมีเดี๋ยวจน เกิดเป็นคน มันไม่พ้นเวรกรรม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ แล้วแต่ตัวดวงมนุษย์ อันสูงสุด บางรงต่ำ ชั่วดีนั้นอยู่ที่การกระทำดังคำพระสัมมา แม่ก้อย ขอบคุณมากหนู
บทบาทการแสดงจากผู้นำทีมงานครับ
มองชีวิต ยังคิดหนัก ต้องไร รัก ชักเมื่อยล้า คิดรู้เห็น เป็นเกณฑ์ชะตา กำหนดมา เหมือนตัวละครแม่ก้อย จะชั่วจะดี พอมีพอกิน เป็นศิลปิน ตามครูสอน เป็นตัวกำหนดในบทละคร อาจารย์เดชมาอ้อน เป็นกร ลิเก แม่ก้อย
นี่คือบทบาทผู้นำทีมงานอาจารย์เดชชัย อยุธยา
อาจารย์เดชก็เหมือนเรือน้อย อยากจะลอย ไปถึงฝั่ง อยากเป็นเศรษฐี อยากมีสตังค์ อยากรวยสักครั้ง อยากได้แบงค์ยี่สิบสักครั้ง
ขอบคุณมากครับ ไม่มักน้อยจังหัวหน้าแบงค์ยี่สิบเองเหรอ
เป็นคนมัธยัสถ์มักน้อย
ผมจะลอง ให้ มันชัดชัด ขอบคุณ ผู้ใหญ่วัดมอบให้มา ให้โชคดี กันเถิดนะ ถูกหวยนั้นนะ อย่ารอรีขอบคุณผู้ใหญ่วัดมากนะครับที่ มอบรางวัลให้ ข้าต้องออกไปตามทางที่แม่คอย อีกครั้งเลย สักวันหนึ่ง พี่คิดว่า มึงคงจะนึกสำนึกได้ ฉะนั้นแล้ววันนี้ข้าต้องออกไปตามทาง ที่แม่คอยกำหนดให้ข้าเดิน
เชิญบทบาทการแสดงผู้นำทีมงาน ลิเกมีเกจเดชยา เชิญได้พบกับนางเอกพรชนก กลับคารวะรับใช้มิตรรักแฟนที่เคารพ ชาววัดราชบรรทมครับท่าน อีกสักครู่เดี๋ยวพบกับพระเอกสิริวกรพรพ่อแก่นะครับวันนี้ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมจากช่องทางการไลฟ์สดขณะนี้ด้วยนะฮะ
นั่งมองท้องฟ้าพาฝันเฟืองคิดไปถึงเรื่องความรัก อยากเปิดใจให้เขาประจักษ์สมควรนี้ฝากความฝัน แอบรักคุณ มานั่งคิดอยากตี สนิทสนา ไม่กล้าจะกล่าวเพราะกลัวจะกล้า ความรักพังพา พุกพานหากรักตะเลิดเขาเกิดไม่รักฉันคงเจ็บหนัก อีกนาน ฉันเองสมควรทุกวันนี้นะพ่อแม่ของฉันนะได้ตายจากไปหมดแล้ว ฉันสมควรเนี่ยนะแอบชอบผู้ชายอยู่คนหนึ่งเขาคนนั้นนะมีชื่อว่าพี่ขุนแล้ววันนี้นะฉันน่ะตั้งใจเอาไว้แล้ว ว่าจะไปบอกให้พี่ขุนได้รู้ว่าฉันสมควรคนนี้แอบชอบพี่ขุน
ช่วงนี้ พบกับพระเอกศิวกรพรพ่อแก่ครับรับใช้พระแม่น้องชาวบ่อโพง ศิวพรพรพ่อแก่นั้น นะครับ รับเป็นพระเอก ทีมงานจันเดชนะครับนี่คือมาตรฐานลิเกไทยแห่งจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับพระเอกดังนะครับศิวกร พรพ่อแก่นั้นพระเอกดังจากจังหวัดสิงห์บุรี นะครับรับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวบ่อโพง ช่วงนี้พบดาวตลกโชคชัย ตัวแรกออกไปแล้วครับดาวตลก ยังเหลืออีกหนึ่งตัวครับนี่ตัวที่สองนะฮะ ครูตั้มขำตลอด อ่าไอชาติคงจะเห็นครูตั้มดีนะฮะ
ว่าอย่างสายันเลย
นี่แหละครับ สองดาวตลกเอก วันนี้ศิวกรพรพ่อแก่รับบทเป็นไอ้ขุน หนุ่มบ้านนอก
กราบน้อง กราบพี่ ที่นี่ แม่ พ่อ ออกแล้ว ลิเกง ตัวก็ชื่อก่อน
ร้องเพราะซะด้วย
มาลองเสียงเออเดินก่อนอ่อนท่านอย่าพึ่งขอดคอน เข้มคน ผมชื่อไอ้คุณเฝ้าคุณคิด พอลัง ฟังติดต่อตาย อยากบอกน้ำค้าง ว่าข้างคาย แต่กวง ลักไหลล่วงหล่น นี่อยากบอกความหลัง ผมกลัวตะเลิด ลักคุณ ไว้เถิด อยู่ทน
นี่คือศิวกรพรพ่อแก่พระเอกดังจากจังหวัดสิงห์บุรี ติดตามได้ช่องสิบห้าสิบรายการจัดจริงจา
นี่เขามาเล่นลิเกหรือว่าเทศมหาชาติตัวเนี่ย
ทำไมอ่ะ
ก็ดูเนี่ยต้นมงต้นไม้บานเบอะไปหมด
เขามาเล่นลิเกไม่ใช่จริงๆจริง
เออ ต้อง ต้อง ฮะ
จริงๆแล้วเราจะไปตั้งด้านนอก
อ๋อ
แต่ทีนี้พายุมันเข้า
เออ
ก็เลยมาตั้งในโดมครับ
ก็ทีแรกกูกะว่าไม่เหนื่อยแล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ดูไปดูมาที่ผายเล่นยันตีหนึ่งเลยมั้งเนี่ยมีหลังคาเนี่ย
ทีนี้พอมีหลังคาอย่างนี้ฝนก็ไม่ตกใช่ไหม
อ่
ใช่
เอาจิ๊บหายทีนี้ลิเกก็เลิกเล่นยันเลิก
า ใช่
ไม่เหมือนเราไปเล่นที่วัดพระปางเหลืองเลย
ยังไงยังไง
เออ
สี่ทุ่มเราก็เลิกแล้ววัดพระปางเหลืองอะรับรางวัลด้วย
มี มีหลังคาเหรอกราบขอบคุณครับ
ใครมาวะนะ ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณอย่างสูง
ขอบคุณนะครับรางวัลน้ำใจนะ
เขาเป็นใครเนาะเขามาทำอะไรมาทำอะไรก็ไม่รู้
เขามาให้รางวัลมึง
กราบขอบคุณ
ครับ
อ๋อแต่งตัวอย่างนี้จำได้จำได้
ใครใคร
เมาขี่ข้าตัดเมาขี่ข้าตัด
ไรใช่
ข้าฮะ
เมาคีเลยส้นตีนอะไรของเขาเป็นครู
ครู
เออ
เอ้าแล้วแล้วยังไงล่ะเรื่องตีนักเรียนนะแก
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
ไม่ใช่ครูจุ๋ม
คนละโรงเรียนแล้วไอ้บ้า
ไม่ใช่ครูจุ๋มเหรอ
คนละคนกัน
ขอบคุณนะพี่น้อง
เอาเหรอเออ
โอ้นั่นมา
ชาวอยุธยา
โอ
อีกแล้ว
นะครับ
้ยรางวัลข้างเคียงกูต้องมีมั่งละวะ
ไปชักแถวกันไปเลย
ขอบคุณคุณแม่ครับ
อุ้ยแต่รู้อย่างนี้กูมาตั้งแต่เมื่อวานเลยนะเนี่ย
ขอบคุณพี่นะครับ ขอบคุณคุณพี่นะ
หวัดดีครับหวัดดีครับ
ขอบคุณครับ
โชคดี
ขอบพระคุณอย่างสูง เขามองไม่เห็นกูไงวะนะ
ทีหลังนะมึงไม่ต้องรีบเดินมามึงให้กูไปก่อนพอกูได้ปุ๊บมึงสวมปั๊บมึงมาอย่างนี้คุณ นี่ถามจริงๆเธอพกเงินมาแค่สามร้อยเหรอให้เงินมันอย่างเดียวอะไรเงี้ย
เออให้แต่พระเอก้
โอ ย
นุ่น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 แม่กูฟักแล้วฟักแล้วฟักแล้
แม่จ๋า กราบขอบพระคุณอย่างสูงฮะ
วฟักฟักฟัก
ฟักเงินเหรอ
ฟัก
เฮ้อ
ฟักยา โอ้โหแกเป็นอะไรแม่
แล้วแล้วยังไงก็ไม่รู้เจ้าบงเจ้าภาพเงียบกริบเลยเฮ้ย
ขอบพระคุณเจ้าภาพนะฮะที่ไม่ให้รางวัลลิเกนะจ๊ะ
เสียดายเสียดายจริงๆเลยพี่เอ๋ย
เสียดายอะไรพี่โชค
ฮะเสียดายจริงๆ
ทำไมอ่ะ
กูไม่ได้เสียดายที่แม่จากไปหรอก
เสียดายอะไรอ่ะ
กูเสียดายที่กูมาฟังพระสวดไม่ทันไม่รู้ว่าเจ้าภาพเลี้ยงข้าวต้มหรือกระเพาะปลา
มึงนี่มันเห็นแกกินเนาะ
แล้วมึงดูเดี๋ยวศาลาปิดแล้วต้องใส่จะอดยัดหาแล้วข้าวต้มคืนนี้
บ้า
แม่เจ้าภาพยังไม่หลับบอกเจ้าภาพนะเบ็ดเสร็จมาเลยห้าร้อยเดี๋ยวไปหากินเอง
ใครครับเอาไปรับรางวัล โอ้ยเจอเนื้อคู่ซะแล้ว
โอ้อยากเขาอยากฟังมึงเมาคีนะ
ฮะ เอ้าแกมาด่าอะไรฉันไอ้สัตว์ล่ะ ฮะ
ไม่ใช่
อ๋ออันนี้
เขาบอกเพลงนี้มันแปลกๆ
ฮะอันอันนี้ให้นะ
ดีนะกูไม่เดินลงไปด้วย
พี่ เป็นพยานด้วยนะว่าเขาให้เดี๋ยวเขาสั่งแล้วจะมาทวงคืนนะไม่เอานะ
เออ
อู้ใจดีจริงๆเลยขอให้มีผัวเป็นผู้ชายเมาคีฆ่าสัตว์เมาคีฆ่าสัตว์
เฮ้ย มึงไม่ เนี่ย
ฆ่าอะไร
มึง มึงชวนพี่เขาไปเต้นข้างโบสถ์ไป ไป
มึงเรียกแม่เขาลงไปคุยกันข้างๆก่อนไป
อืม
เอาเอาร้องก่อนเร็ว
เออเอาสักก่อนหนึ่ง
เอาเอาร้องก่อน
มา หวานหวานเลย
เจ้าภาพ เจ้าภาพเขายัง
บุญโชว์
ยังยังยังเฉยอยู่นะ
นี่แหละน้องตั้มออกมาคู่พระเอกขอรายมนเสกแม่พ่อ
รู้ รู้หรอกรู้ รู้ว่าเอามาขายไม่ได้เอามาโชว์เดี๋ยวก็ดูลิเกแป๊บนึงก็จะไปซื้อลูกชิ้นน่ะลูกชิ้น
ผู้ชมทั้งหลายอย่าได้ลีลอ น้องตั้มกราบคอวอนวาย ไม่ต่อละ มากันแล้วจ้า
ลูกชิ้นอร่อย
มาซื้อลูกชิ้นไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
พูดแม่งอยู่ข้างหูกูเนี่ย
เออ
กูช่วยแม่กูขายเว้ย
เจ๊หายเข้าหู
ไม่ต้องเดี๋ยวให้เขาร้องลิเกก่อนแล้วค่อยพูด
ให้กูร้องให้เสร็จก่อน มากันแล้วจ้า มากันแล้วจ้า น้องตั้มออกมาพบมิตร
นุ่นหอยทอดอร่อยอร่อย
ใครยังไม่มา แม่จ๋าช่วยสะกิดให้ขยับมาชิดชิดลานหอยทอด
เฮ้ยพลกรแล้ว
กูก็ไปตาม
ปล่อยของเขา
ช่วยขยับนะชิดชิด ไกลไกล จะได้มาเป็นละเช่นความพันผูกจะได้รู้นะว่าลูกจังไร
เฮ้ย
กราบขอบคุณอย่างสูงนะฮะสำหรับเจ้าของรางวัลนะจ๊ะ
ร้องขนาดนี้แล้วยังเงียบอยู่เลย เมาคลีมาอีก
เอาเท่านี้แล้วกันร้อยหนึ่งอะ
สุดยอดเลย
รอบ เดียว
ไหนๆแม่ก็ให้รางวัลแล้วร้องให้แม่ฟังสักกลอนนะมึงอะ
แหมตีดีกูให้แทนเจ้าภาพก่อนไว้ร้อยหนึ่งอะ นี่ ตากล้องเป็นพยานนะว่าฉันออกแทนเจ้าภาพก่อนร้อยหนึ่งเดี๋ยวเลิกแล้วแกไปเก็บมาด้วยนะอ่ะ
ไอ้จิ๊บหายออกตัวแทนเจ้าภาพด้วยมึงเนี่ย
ร้อยหนึ่งนะ
ลิเกใจดีเนาะ
อย่าทะเลาะกันล่ะอืม
ลิเกใจดีเนาะ
สี่
ยอด
สี่ห้างานนี่กูหมดไปหลายตังค์แล้วก็ก็พิพาทเนี่ยอืม
มันจะได้ตีดีๆไงมันจะร้องดี
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเอ่อทำพิธีประชุมเพลิงเนี่ยมึงขึ้นไปอยู่บนปีพาทเขาจะจะได้รางวัลเยอะๆ
ๆมึงนี่ตัวรางวัลเลยนะ
ทำไมอะไปทำอะไรอะ
ก็มึงไปนั่งฟังมึงชอบปีพาทไม่ใช่เหรอ
เอาเหรอ
เออ
เอาขอนิดนึงขอนิดนึง
นิดนึงให้มันหน่อย
อ่าเอาตังกูคืนมาเถอะ เอาตังกูคืนมานะนะถ้าตีอย่างนี้เอามาเลยอ่ะอ่ะอ่ะเอามา
ไอ้นี่ให้แล้วเอาคืนเลย
เออไอ้นี่มันเป็นยังไงของมันวะ
ก็ ก็ตีอย่างนี้คุ้มไหมล่ะร้อยหนึ่งเนี่ยตีลูกเดียว
ก็มึง ก็มึงบอกมันนิดเดียวนิดเดียว
รอเจ้าภาพเดี๋ยวหาเดี๋ยวเรียกให้เจ้าภาพเขาทำอะไรวะเขาเล่นป๊อกเด้งอยู่สลับไอ้วะ
บ้าไม่มี
เขาเตรียมงานอยู่
ฮะ
เราสามคนเพื่อนกันเนี่ย
ยังไม่ได้ร้องเลยขอร้องสักหน่อยนึงแม่เขาบอกมาเขาบอกแต่งตัวเหมือนเฉลิมชัย
ร้องร้อง
อืม
ก็ไม่รู้เห็นจะร้องหรือไม่ร้อง
สงสารแต่แม่ป้าบู
เออมึงก็รับให้มันได้
ที่ อยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใน
เดี๋ยว
ฮะ
ลิเกเนี่ยธรรมดานะเขาต่อตะโพนตะโพนไทย
ถูก
อ่ะ
กองแขก
อ่ะ
แต่เวลาพี่ร้องพี่ต่อกับตะโพนมอญเลยเหรอ
โอ้
เสียงมันได้ตรงนี้ไง
ไม่
ได้กับตะโพนมอญเลยเหรอ
อืมไม่ไม่ธรรมดา
แน่นอนจริง
อ่ะผมจะลองฟังดูอ่ะ
อืม
อ่ะ
สงสารนี่กูร้องดีไหมหมาเห่าหลังวัดเลย
เออดีมาก
อืม
เอาเอาเอาเร็ว
สงสารแต่แม่ป้าบู ที่อยู่ใน คงคา เอาไปร้อยไปไปไม่ต้องตีแล้วไปเอาไปร้อยเลยนี่ใช้อย่างอื่นน่ะตีตีแบบเฉลิมชัยนะตึกตักตึกตักเกิดไปเยอะนะ โอ
กูถึงได้ว่าเฉลิมชัยไม่มีงานเพราะมึงนี่เอง
้ ดังแล้ว อาจารย์เดชดังแล้วเฮ้ย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
หมาวิ่งผ่านหน้าลง สงสารแต่แม่ป้าบู ที่อยู่ใน คงคา สงสารแม่นาคหนักหนา ที่ลูกเกิดมาเป็นผี ด้วยใจนี้ส่งอันไปเสิร์ชลูกไก่ไปเกิดเคดี
เอาไอ้จิ๊บหายรวมกันมั่วตัวไปหมดเลยมึงเนี่ย
เรา
ระนาดเขารับกูแล้วเหรอ
รับแล้ว
แหมน่าหากินกันด้วยกันนะเรากับระนาดเนี่ย
เราสามคนเพื่อนกัน
ว่าไงจ๊ะ
บ้านทุ่งลุยลายใครๆก็รู้ใช่ไหม
ถูก
เราเนี่ยสามคนเนี่ยหล่อที่สุด
หล่อที่สุดอยู่แล้ว
สุดยอด
แต่ทุกวันนี้รู้เปล่าเนี่ยฮะ ไอ้ขิก
เฮ้ย
<laughs> นั่นพ่อกู
เอา
พ่อมันในคิกอะ
เดี๋ยว
อ่ะ
กูไอ้ขุนเนี่ย
มึงไอ้ขุน
แอบรักผู้หญิงคนหนึ่ง
ใช่ไหมล่ะ
ชื่อว่าน้ำค้าง
อ๋อ
น้ำค้างเนี่ยเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดแห่งบ้านทุ่งลุยลาย
น้ำค้างเนี่ยนะ
เออ
แต่เขาบอกว่าน้ำค้างนี่มันตอแหลนะมึง
เฮ้ยมึงไปพูดอย่างนั้นมึงไปดูหมิ่นผู้หญิงได้ยังไงไม่ใช่
ผู้หญิงมันเป็นผู้หญิงที่มันไม่ค่อยจะสุภาพเรียบร้อยมันไปรักมันได้ไงคุณ
เอาเถิดถึงใครจะมองยังไงก็แล้วแต่แต่กูถือว่าน้ำค้างสวยที่สุด
สู้ของกูไม่ได้
ใครอ่ะ
สมควร
โอ้โห
กูจะ
สมควร
นี่กูขอเตือนมึงอีกครั้งเดียวนะ
อะไร
ความรักก็ทำให้มึงตาบอด
ทำไม
เขาไม่รักมึงสักนิดเลยแต่มึงรักเขาข้างเดียว
มึงนี่ไม่รู้จริง
ฮะ
น้ำค้างเนี่ยเว้ยคนเราเนี่ยจะบอกรักไปเลยเนี่ยมันเป็นผู้หญิง
นะฮะ
มันก็จะอายอยู่
อ๋อต้องจะติดจะก้าน
มันต้องให้ผู้ชายบอกก่อน
เราเป็นผู้ชายเราต้องบอกก่อน
แฟนมึงใครนะ
สมควร
โถสมควรอีขี้เหร่เหรอ
เอาไอ้นี่จะตบปากแตกเลย
ทำไม
มึงมาว่าสมควรกูขี้เหร่
ทำไมอ่ะ
มึงไปแอบดูสมควรขี้ไงชิบหาย
ไม่ใช่
ทำไมอ่ะ
มันเป็นคำสุภาษิต
อ๋อกูนึกว่าไปแอบดูสมควรขี้
มันเป็นคำอุทาน
อุทานเฉยสมควรกูเนี่ยดีที่สุดแล้ว
เออ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เอายังไง
กูรักน้ำค้าง
อือฮึ
กูจะไปหาน้ำค้าง
ก็ได้
มึงจะไปไหน
กูก็จะไปหาสมควร
เอาอย่างนี้มึงไปกับกูไปกันสามคน
อ่ะได้ ไปกันเนี่ยแหละ
ถ้าหากว่าเจอใครก่อน
บอกก่อนเลย
ถ้ากูเจอน้ำค้างกูบอกรักน้ำค้างก่อน
ได้
ถ้ามึงเจอสมควรก่อนมึงบอกรักสมควรก่อนแล้วก็แล้วกัน
กูบอกรักสมควร ได้เลยเพื่อน
เออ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 เพราะความรัก เออเอยปากอุลางเอยปากอุลาง แม่ยาใจ
ใครเจอก่อนบอกก่อน
อย่าลืมนะ
ไม่เลิก
กูไปร้อง
ถ้ากูเจอน้ำค้าง
กูไปร้องข้างหน้า
เออ
กูเจอก่อนมึงกูบอกก่อน
เออเอยเพราะความรักเออเอยปักดวงใจเออ เอยไม่จืดจาง
ไปเพื่อน